สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคท Channel มื้อนี้แคทสิพามาเกลือไก่พี่น้องจ้ะ ไก่ดื้อดื้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแม่ไปส่งอาหารมาก่อน แคทสิพามาเกลือไก่พุ้นน่ะ ขวมหม้อขวมอีหยังแล้ว มันเป็นไก่บ้าน มีไก่บ้าน ไก่แจ้ มีเป็ดจ้ะ อันนี้ก็ชมบรรยากาศ เบิ่งดูไก่เด้อ เด้อ อ้าย สุกก็ดื้อแท้ เนี่ย น้อง พุ้นน่ะ ย่านแต่บ่ได้กินกัน ดื้อคัก พุ้นน่ะ เอาตีกันแล้ว เอา ตีกันแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย อันนั้นก็ตีกันแล้ว เอา พี่น้อง บ่แม่นน้อยได้หลายอยู่ ประมาณ 30 โตได้ แม่เลี้ยงไว้ให้ดื้อดื้อ พุ้นน่ะ เอา เป็ด เอา ย่านแต่บ่ได้กิน ระหว่างที่รอก็ชมบรรยากาศไก่ก่อน เพราะว่าแม่ลาวไปส่งอาหารอยู่ อาหารกับเป็นอาหารนี่ล่ะ ชงให้ไก่กับเป็ดกิน นี่จ้ะ พาเบิ่ง เนี่ย เนี่ย เอาตีกันแล้วบัดนี้ เอา สูอย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอา อย่าเพิ่งตีกัน ใจเย็น ใจเย็นเนี่ย อันนี้ก็ล้อมรอบไปด้วย อันนี้เป็น มันไกลจากบ้านคนอยู่จ้ะ อยู่คอกไก่ คอกเป็ด คอกไก่ เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ คันผู้ใดคิดฮอดบ้านหมู่เจ้าก็เบิ่งเอาเด้อ พุ้นน่ะ กุ๊ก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  มันก็สิบอกว่า เอิ้นกูดูหลาย มึงก็บ่ให้กินจักเทื่อ กุ๊ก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  พุ้นน่ะ เอา อย่าตีกันติล่ะเป็ด อย่าตีกัน เอ้ย มาแล้ว อาหารช่องมาแล้ว คุณแม่ไปนำอาหารมาให้แล้ว กุ๊ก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  คุณแม่กำลังนำอาหารมาให้ แล่นไปละพุ้นน้องพี่น้อง โอ้ย หลายตัวคัก เดี๋ยวแม่เรากำลังส่งอาหารมาให้อยู่ เป็นห้ำแล้วก็เข้าไป แม่ลาวส่งให้ไก่กิน ทั้งไก่ทั้งเป็ดกินนำกันจ้ะ เป็นบรรยากาศแบบวุ่นวาย วุ่นวาย ตอนเย็นนี่จักหน่อยเป็นบรรยากาศแบบวุ่นวาย วุ่นวาย มาแล้ว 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 กุ๊ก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  ว่าเอิ้นดูหลายก็บ่เกลือจักเทื่อ มา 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 อ้าย สูคือดื้อแท้ ตีแต่กัน เออ ไก่ซุมนี่ ตีแต่กัน เอาโลดไป เอา กินซะ เนี่ย ตอนนี้คุณแม่กำลังให้อาหารไก่อยู่นะคะ โอ้ ตัวนั้นดื้อมากเลย เออ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 หมู่เจ้าเบิ่ง ดื้อคักดื้อแน่ ดื้อ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้น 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 เป็ด เอา เป็ดสามตัวนี้ก็ไปไสบ่ได้นี่ เออ พุ้น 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 เออ กว่าสิเข้าคอกได้ ดื้อ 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 มึนคือหยังพุ้นน่ะ เอา เอา สู สู เอา ฟ้าวกิน เออ ไก่ตัวนี้งามๆ ไก่สีขาว แต่ว่ามันเป็นไก่แจ้ ไก่ป่าบ่แม่ ไก่สีขาว แม่ว่าไก่ป่า ไก่แจ้ อันน่ะ นี่จ้ะ นี่คอก แม่อยู่ในคอก ชมบรรยากาศแบบบ้านๆ บ้านๆ พุ้นน่ะ เอาตีกันแล้วบัดนี้ <laughs> เอาตีกันแล้ว เอา ข้างนอกตีกันแล้วแม่พุ้นน่ะ โอ้ย บ่อิ่มที่ใด ตีกันแล้ว ไก่ตัวนี้มันเข้าคอกน้ำหมูนี่ มันเข้าคอก เข้าคอก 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 แม่นบ่ไป
โอ้ย มันก็บ่เอาไม้
พี่น้อง เดี๋ยวแคทสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ บรรยากาศให้อาหารเป็ดอาหารไก่ เดี๋ยวแคทสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ คลิปนี้แคทก็จบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดซับสไครบ์ กดให้กำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแคทแหน่เด้อ กดติดตามแคทแหน่ กดติดตามแคทกับคุณแม่เนี่ย แคทสิเฮ็ดคลิปแคทกับคุณแม่ไปจั่งซี้ตลอด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ